สวัสดีครับ ครัวเตาถ่าน Kitchen วันนี้นะครับนำเสนอเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผา นะครับ วันนี้ผมได้หอยลายมา 2 กิโลกรัม เดี๋ยวเรามาเข้าครัวกันดีกว่าว่า วิธีการทำอย่างไรบ้าง และสูตรนี้นะครับ ผมใช้พริกขี้หนูแห้งลงไปตำกับพริกและกระเทียมด้วยนอกจากพริกสดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูแห้งเป็นเม็ดลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแซ่บแล้วก็เพิ่มความหอมให้เมนูนี้นะครับ เราไปเข้าครัวกันนะครับกับ ครัวเตาถ่าน Kitchen ครับ ติดตามได้เลยครับ สวัสดีครับ ครับเมื่อได้หอยมาแล้วนะครับ เราก็นำมาล้างก่อนนะครับ ผมล้างประมาณ 2 หรือ 3 น้ำนะครับ แล้วก็พักเอาไว้ จากนั้นก็เอามาล้างโหระพาอีกทีหนึ่ง จุดเตาถ่านตามแบบฉบับครัวเตาถ่าน Kitchen ครับผม ควันก็จะเยอะหน่อยนะครับสำหรับการจุดเตาถ่าน ถ้าคนไหนอยู่คอนโดไม่สมควรนะครับ ผมอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ เมื่อติดไฟเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ตั้งน้ำเพื่อรอเอาไปลวกกับหอยนั่นเอง จากนั้นผมตำโขลกพริกก่อนเลยครับ โขลกพอหยาบนะครับ อันนี้แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไว้ใส่ตอนทีหลังอีกทีหนึ่ง จากนั้นครับก็โขลกกระเทียมพริกและพริกขี้หนูแห้งลงไปด้วยนะครับ อันนี้เอาละเอียดเลยนะฮะ เพราะเราจะต้องไปเจียว ส่วนเครื่องปรุงนะครับ ผมมีส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลา แล้วก็น้ำมันหอยครับผม แต่สูตรนี้ผมใส่ น้ำพริกเผาด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ทีหลังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาผสมคนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อน้ำเดือดดีแล้วนะครับ เราก็มาลวก หอยก่อนเลยครับ ระหว่างรอหอยสุกนะครับ ผมก็ มาเด็ดใบโหระพาที่ทางร้านที่ผมซื้อหอยมาเนี่ยเขาแถมมาอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับ และอีกส่วนหนึ่งผมก็ไปเด็ดบ้านป้าอีกทีหนึ่งครับ บ้านป้าก็จะใบเล็กหน่อย ถ้าเป็นใบโหระพาตลาดก็จะใบใหญ่หน่อยนะครับ แต่ผมชอบใส่เยอะๆครับ มันมีความหอมแล้วก็ เวลารับทานเนี่ยมัน เพิ่มรสชาติของเมนูนี้ได้ดีทีเดียวนะครับ ก็เด็ดไปครับ จนกว่าจะหมด ใครมีน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะไม่หอมเท่าไหร่ ผมมีเยอะผมก็ใส่เยอะครับสำหรับใบโหระพา เด็ดต่อไปเลยฮะ เมื่อเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้หอยของเราสุกและหอยเริ่มอ้าแล้วนะครับ เราก็จะเอามาตั้ง จากไฟเอาขึ้นจากไฟนะครับ แล้วผมก็เอามาน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยการน็อกน้ำเย็นก็จะทำให้เนื้อหอยของเราเนี่ย เหนียวนุ่มมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมที่เอามาน็อกน้ำเย็นอีกทีหนึ่งเพื่อผมจะ เช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แกะ ผมจะแกะ หอย ออกไปส่วนหนึ่งนะครับ ตัวหอยที่มันไม่มี เปลือกหอยที่ไม่มีหอยเนี่ยไม่มีเนื้อหอยเนี่ยผมก็จะแกะทิ้งออกไป ก็จะเอาส่วนที่เป็น หอยติดกับเปลือก เอามา ใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ เราจะได้เช็คด้วยนะครับว่าหอยที่เราซื้อมาเนี่ยสดหรือเปล่า หรือบางทีถ้าเกิดว่าหอยมันไม่ได้อ้าเนี่ยเวลาเราเปิดออกมามันจะมีขี้ดินหรือมีโคลนอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เช็คดูหรือว่าไม่ บิดูไม่เอาเปลือกบางส่วนออกเนี่ยถ้าเราเอาไปผัดเลยเนี่ย มันจะทำให้เสียรสชาติในการรับทานได้นะครับ เมนูของเราก็จะเป็นสีดำแล้วก็เวลาทานก็จะเป็น กลิ่นดินๆหน่อยกลิ่นโคลนๆเนี่ยนะครับ มันก็จะ ไม่อร่อย ผมก็เลยเอามาแกะอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อแกะเสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณพอสมควรอยู่นะครับ เพราะว่าซื้อมา2กิโลก็ แกะไปทีละตัวนะฮะ เพื่อง่ายในการรับประทานด้วยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมแล้วก็หลานจะได้ทานง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครจะไม่แกะแบบผมก็ใส่ไปทั้งเปลือกเลยก็ได้ครับ เปลือกที่อีกด้านหนึ่งมันไม่มีเนื้อ ก็ใส่ลงไปได้เลย แต่ผมมานั่งแกะอีกทีหนึ่งเพื่อสะดวก แล้วก็ใครมีเวลาก็ลองแกะดูนะครับ แกะไปเรื่อยเลยครับจนกว่ามันจะหมด แล้วเดี๋ยวเรามา ผัดกันอีกทีหนึ่ง ผมใช้เวลาแกะประมาณ 20 นาทีได้ครับ กับหอย 2 กิโล จากนั้นนะครับ เราก็ตั้งน้ำมันก่อนเลยครับ เอากระเทียมพริก พริกขี้หนูแห้ง และพริกขี้หนูแห้งแบบเม็ดลงไปผัดกับน้ำมันได้เลยครับ เมื่อกระเทียมหอมดีแล้วผมก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับ ที่มีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย เมื่อหอมดีแล้วนะผมก็ใส่ นี่เลยครับ น้ำมัน ขอโทษทีครับ ผมใส่น้ำพริกเผาเพิ่มลงไปเลยฮะ เพื่อสีสันแล้วก็ความอร่อยเพิ่มขึ้น จากนั้นนะครับ นี่แหละครับที่ผมแกะมามันได้แค่นี้ครับสำหรับหอยลาย เอาลงไปผัดเลยฮะ ทีนี้เนี่ยการแกะหอยลายแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ไม่เปลืองเครื่องปรุงนะครับ มันจะต้องไม่ปรุงเพิ่ม แล้วก็สัดส่วนของมันเนี่ยก็จะทำให้ความกลมกล่อมของมันพอดีแล้ว มันจะไม่ไปติดที่เปลือกหอยเยอะเกินไป ผมเติมน้ำเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใส่พริก ที่ผมโขลกเอาไว้แบบหยาบๆลงไปเพิ่มนะครับ เพิ่มสีสัน จากนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ใบโหระพานะครับ ก็เป็นอันเสร็จ กับเมนูหอยลายผัดน้ำพริกเผาของผมนะครับ ก็ จะมีความหอมแซ่บ แล้วก็หอมได้กลิ่นหอมของ พริก พริกขี้หนูแห้งด้วยนะครับ มันก็จะอร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ใครจะไปทำตามก็ ทำตามได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กับครัวเตาถ่าน Kitchen นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์ก็บอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ